พลตรีวินธัย สุวารี โฆษกกองทัพบกไทย ได้ยืนยันถึงปฏิบัติการโจมตีฐานทัพกัมพูชา ของเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของไทย และระบุถึงข้อกล่าวหาที่ว่ากัมพูชาใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวน หก ลำ เข้าโจมตีฐานทัพกัมพูชา สอง จุด บริเวณช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติการดังกล่าวใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที และเครื่องบินทุกลำได้กลับฐานอย่างปลอดภัย การโจมตีครั้งนี้เป็นการตอบโต้หลังจากสถานการณ์ความตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่กองทัพไทยกล่าวหาว่ากองกำลังกัมพูชาได้วางตำแหน่งปืนใหญ่ในพื้นที่ชุมชนพลเรือน ซึ่งเป็นการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ ก่อนหน้านี้กัมพูชาได้ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และปืนใหญ่เข้าใส่พื้นที่ชุมชนของไทยในจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย นอกจากนี้ยังเกิดเหตุทุ่นระเบิดระเบิดขึ้นหลายครั้งบริเวณชายแดนช่องอานม้าทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียอวัยวะ พลตรีวินธัย สุวารี โฆษกกองทัพบก ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรการทางการทหารของกองทัพไทยในสถานการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยยืนยันว่าการดำเนินการของไทยเป็นไปเพื่อป้องกันตนเอง และเป็นไปตามหลักสากล มาตรการทางการทหารและการตอบโต้ของกองทัพไทย การป้องกันตนเองตามหลักสากล พลตรีวินธัย ยืนยันว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน โดยใช้อาวุธตั้งแต่เวลาประมาณ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การตอบโต้ของไทยเป็นการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตรา ห้าสิบเอ็ด ซึ่งอนุญาตให้ป้องกันตนเองจากการโจมตีด้วยอาวุธ การโจมตีเป้าหมายทางทหาร การตอบโต้ของไทยมุ่งเน้นไปที่การทำลายเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเท่านั้น โดยมีการใช้เครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวน หก ลำ เข้าโจมตีฐานทัพกัมพูชา สอง จุด บริเวณช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการสนับสนุนระยะไกล แผนยุทธศาสตร์จักรพงศ์ภูวนาถ กองทัพไทยได้เปิดใช้งานแผนยุทธศาสตร์จักรพงศ์ภูวนาถ ซึ่งเป็นแผนป้องกันประเทศที่เคยใช้ครั้งสุดท้ายในช่วงความขัดแย้งปราสาทพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แผนนี้ครอบคลุมบทบาทและความรับผิดชอบของหน่วยทหารต่างๆ เพื่อให้พร้อมตอบสนองต่อสถานการณ์ การเสริมสร้างขีดความสามารถ กองทัพบกได้พัฒนาขีดความสามารถในการรบอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้น และปกป้องอธิปไตยของประเทศ การรับมือกับการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ พลตรีวินธัยระบุว่ากัมพูชาได้ใช้อาวุธในพื้นที่ที่มีพลเรือนอยู่ โดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของกัมพูชา ไทยได้ตอบโต้อย่างเหมาะสม เพื่อลดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ การติดตามสถานการณ์และระยะเวลาปฏิบัติการ กองทัพบกกำลังเฝ้าติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และยังไม่สามารถประเมินระยะเวลาของปฏิบัติการได้ แต่ปรารถนาให้ความขัดแย้งจบลงอย่างรวดเร็วและสั้นที่สุด การประสานงานกับรัฐบาล กองทัพบกเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการทำงานร่วมกับรัฐบาล และกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อหาทางออกทางการทูตสำหรับสาเหตุทั้งตรงและทางอ้อมของความขัดแย้ง การดูแลกำลังพลและประชาชน แม้จะมีทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากเหตุทุ่นระเบิด แต่ขวัญกำลังใจของทหารยังคงสูง และกองทัพพร้อมที่จะรับมือกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ กองทัพยังเน้นย้ำถึงการปกป้องประชาชนตามแนวชายแดน และได้ทำการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ว
ข้อควรระวังและการขอความร่วมมือจากประชาชน ให้งดการเผยแพร่ภาพและข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายกำลังพล หรือที่ตั้งทางทหารผ่านโซเชียลมีเดีย เนื่องจากอาจส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติภารกิจทางทหาร และความมั่นคงของชาติ นอกจากนี้ยังมีการแสดงความกังวลเกี่ยวกับสายลับที่แฝงตัวเป็นพลเรือน เพื่อถ่ายภาพและส่งข้อมูลให้กัมพูชา โดยสรุป กองทัพไทยกำลังดำเนินมาตรการทางทหารอย่างแข็งขัน เพื่อปกป้องอธิปไตย และพลเรือน โดยยึดมั่นในหลักกฎหมายระหว่างประเทศ พร้อมทั้งเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาด้วยการทูตอย่างรวดเร็วที่สุด
และต้องขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจาก nation thailand dot com today dot line dot me.